อ่ะ ทีนี้เรา มาดู นะคะว่า เอ่อ ตัวต้านทานที่เขาให้มาเนี่ยก็คือค่า อาร์ หนึ่ง นะคะเท่ากับสองร้อยโอห์ม อาร์ สอง เท่ากับห้าสิบโอห์มนะคะแล้วก็ค่าแรงดันไฟฟ้านะคะเท่ากับสี่สิบโวลต์นะคะ หาค่ากระแสไฟฟ้ารวมนะคะ อันดับแรกเราต้องหาค่า อาร์ ที นะคะ อาร์ หนึ่ง ของวงจรอนุกรมนะคะ อาร์ หนึ่ง เอ้ย อาร์ ที ของวงจรอนุกรม อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะคะ อาร์ หนึ่ง เท่ากับสองร้อย โอห์มบวก อาร์ สอง เท่ากับ ห้าสิบโอห์มรวมเป็น สองร้อยห้าสิบโอห์มนะคะ ต่อมาหาค่า กระแส ไอ ที นะคะ นี่ อาร์ ที เนาะ หาค่ากระแส ไอ ที จะเท่ากับกดสามเหลี่ยม นะ E นะ I R นะเอามือปิด I ตรงนี้ก็เท่ากับอะไร E หาร R นะ นะอันนี้ก็เป็น อาร์ ที นะคะ E คือเท่าไหร่ E คือสี่สิบ หาร อาร์ ที ที่ได้มาก็คือ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุด กดเครื่องคิดเลขเนาะ ศูนย์จุดหนึ่งหก แอมแปร์ อันนี้ก็คือคำตอบ นะคะ ต่อมา หาค่า แรงดันตกคร่อมนะคะ แรงดันตกคร่อมที่ตัว อาร์ หนึ่ง เนาะ เนี่ย เนี่ยหา วี อาร์ หนึ่ง นะแล้วก็ วี อาร์ วี อาร์ สอง นะ วี อาร์ หนึ่ง นะ V หรือ E ก็คืออันเดียวกันนะคะ V หรือ E ก็คืออันเดียวกันเอามือปิด V หรือ E นะคะเท่ากับ I คูณ R นะ I นี้ที่ที่นี้มี I เดียว นะก็คือ I T คูณนะ R ตรงนี้ห้อย อาร์ หนึ่ง ใช่ไหม ก็คูณ อาร์ หนึ่ง I T เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหก คูณ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สองร้อย โอห์มนะกดเครื่องคิดเลขนะคะก็จะได้ สามสิบสอง โวลต์นะคะ วี อาร์ หนึ่ง นะคะ เท่ากับ สามสิบสอง โวลต์ ต่อมา วี อาร์ สอง ก็เท่ากับ ไอ ที คูณ อาร์ สอง ไอ ที เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหก คูณ อาร์ สอง เท่ากับ ห้าสิบ โอห์ม นะ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ แปด โวลต์ อันนี้คือค่า วี อาร์ สอง นะคะ สังเกตว่า วี อาร์ หนึ่ง กับ วี อาร์ สอง เมื่อบวกกันแล้วจะต้องเท่ากับอะไร เท่ากับแหล่งจ่าย E ใช่ไหม ตามคุณสมบัติใช่ไหมคะ ก็ สามสิบสอง บวก แปด ก็จะเท่ากับ สี่สิบ โวลต์ อันนี้ก็คือ checklist ว่ามันถูกต้องนะคะ ต่อมา หาค่า พี หนึ่ง พี สอง นะคะ และ พี ที นะคะ พี หนึ่ง เท่ากับ พี หนึ่ง เท่ากับ อี หนึ่ง นะ อี หนึ่ง คูณด้วย ไอ ที E อี หนึ่ง อันนี้ก็คือเราเอา วี อาร์ หนึ่ง นั่นแหละ ก็คือ อี หนึ่ง อันนี้ก็คือ E อี สอง แต่ครูถนัดใช้ วี อาร์ นะ อ่า คูณ เนาะ อันนี้ อี หนึ่ง หรือ วี อาร์ หนึ่ง ก็คือเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบสอง โวลต์ คูณกระแส ไอ ที ศูนย์จุดหนึ่งหก นะ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะ แอมแปร์ ก็จะได้เท่ากับ กดเครื่องคิดเลข ห้า จุดหนึ่งสอง วัตต์ นะ พี หนึ่ง นะคะ ค่า พี สอง เท่ากับ อี สอง นะ อี สอง คูณด้วย ไอ ที อี สอง ก็คือ อุ๊ย เออ ถูกแล้ว อุ๊ย มันออกมาทัดนี้ผิดนะ ก็คือเป็น อี สอง ก็คือเท่ากับ วี อาร์ สอง นะคะ นะ จะเท่ากับ แปด โวลต์ คูณ ศูนย์จุดหนึ่งหก แอมแปร์ แปด คูณ ศูนย์จุดหนึ่งหก ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสองแปด วัตต์ นะ นี่คือค่า พี สอง หาค่า พี ที พี ที ก็จะเท่ากับ พี หนึ่ง บวก พี สอง เท่ากับ พี หนึ่ง เท่าไหร่ ห้า จุดหนึ่งสอง บวก บวกด้วย หนึ่งจุดสองแปด กดเครื่องคิดเลขเท่ากับเท่าไหร่ หกจุดสี่ วัตต์ นี่คือคำตอบ นะคะ